ชีวิตประจำวันของทหาร ไอ้สัตว์ กวาดไปดิ ทำงานดิทหาร ถ่ายวิดีโอแล้วไปลง YouTube
มานี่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 
สัตว์ขี้เกียจเฮียเนี่ยตัวเฮียเนี่ยขี้เกียจ
วันนี้มันแบบว่ามันเป็นวันที่เหนื่อยมากนะครับ
อ้าว
ทหาร
ทหารแม่งตอแหล
วันนี้วันที่เหนื่อยอ่ะ โคตรเหนื่อยอ่ะ
แล้วมึงเดินตามกูมาทำเฮียอะไร
เอา เราก็แบบโคตรเหนื่อยวันเนี้ย
เหรอ
รู้ป่ะครับ เหนื่อยมากถึงมากที่สุดวันเนี้ย
เออทำไมทหารไม่น่ารักเลย
ผมว่าเหนื่อยโคตรวันเนี้ยครับ แม่งดูพวกเพื่อนผมเนี่ยแม่งนั่งทำเหี้ยกันก็ไม่รู้พวกเพื่อนผมอะดู
เกลียดคุยโทรศัพท์อะ
พวกเพื่อนผมแม่งทำเหี้ยกันไม่รู้
นี่ครับ
ดูผมแม่
แหยมซีเปีย
ผมแม่งผมกวาดไม่รู้จะกวาดไงแล้วอะ
นิวนคร
อ่า
ดู ผมกวาดไม่รู้จะกวาดไงแล้วอะผมเหนื่อยอะ
ไอ้สัตว์มึงกินกล้องเลยปะ
ดู ฝั่งนู้นครับฝั่งนู้นดูเห็นไหมครับหลังโกอะหลังโกดูหลังโกแบบว่าอู้เวอร์อะไรเวอร์อะ
มองไม่เห็นนะ โอเวอร์โอเวอร์
ว่าแล้ว เจ๊ไม่ปลื้มอ่ะเจ๊ไม่ปลื้ม
ผมเซ็งครับ ผมเซ็งโคตรเลยครับผม
เจ๊ไม่ปลื้มนะเจ๊ไม่ปลื้ม
ผมก็มีแค่นี้แหละ
ผมก็มีแค่นี้ไม่แค่แล้วแหละไอ้สัตว์ เยอะละ
น
เยอะไปไหน
ายรู้จักเปล่าพ่อค้าขายปลาหมึกนะครับ
ไอ้ดีๆไม่กูจะไปลง YouTube
นี่ครับ นี่คือแม่ค้าขายปลาหมึกนะครับ
ยาแล้วสอกกระบอก10 บาทเคยเจอเปล่า
ดูเวลาทำงานด้วยเนาะทหารน่ะ มีอะไรที่ทหารทำไม่ได้วะ
ดูด้วยกองทัพอากาศครับดูด้วยนะดู กองทัพอากาศ ดูด้วยครับ
ตามรหัส
สนใจหน่อยสนใจหน่อยครับกองทัพอากาศ
ดูว่าโชว์ด้วยผัดไหน
นี่ผัดต่อครับ56ผัดต่อครับหมวดหนึ่งหมวดหนึ่งครับหมวดหนึ่ง
รหัสอะไรรหัสอะไรรหัสอะไร
เต็ม106ครับเต็มครับงวดนี้เชื่อผมออกหน้า
กูไม่เอาละ กูไม่ลงละไอ้สัตว์